เสม
ของจริงมาแล้วครับเซลบุกี้
ค่ะ
สำหรับ m ิ X ตัวเริ่มต้นแล้วเราไปจับไปแปลงเป็นตัว ท็อป Ultimate หรือว่า Elegant นะฮะ นี่ครับ
อย่าบอกนะข้างหลังคือ 1.9 Active
ตัวเริ่มต้นแปลงครับผม เนียนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำอะไรบ้าง
ป่ะ
ทำไมถึงออกมาเนียนตาขนาดนี้เหมือนไม่ใช่ตัว Active นะ
ค่ะ
เซลบุกี้
เดี๋ยวให้ดูมุมตรงก่อนนะคะ มีตรงไหนบ้างที่ไม่เหมือน
ที่ไม่เหมือนนะฮะ จริงๆถ้าเป็น Active ใช่ไหมตัวเนี่ย เขี้ยวตรงนี้สองชั้นตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีเทา แล้วขอบตรงเนี้ยขอบกระจังหน้าตรงเนี้ยครับ รอบๆตรงตัวกระจังเนี่ย
ก็จะเป็นสีเทา
จะเป็นสีเทา แล้วข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นสีดำดำแบบดำธรรมดานะหรือว่าดำด้านใช่ครับ
อ่ะฮะ ไม่ใช่ดำเงาไม่ใช่ดำเงา
ตัวเนี้ยยกหน้าตัวของตัว Elegant หรือว่าตัว Ultimate มาใส่ จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีของรถนะ
ค่ะ
ก็คือสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้ก็จะเป็นขอบสีเงิน แล้วก็เขี้ยวตรงกลางก็จะเป็นสีเงินนะฮะ เดิมไม่มีไฟตัดหมอกนะเซลบุกี้ ก็ใส่ตัดหมอกเพิ่มไปให้ นะ ตัดหมอก LED แท้นะครับ นี่คือยกหน้าของตัวท็อปมาใส่แล้ว แล้วทำไงต่อครับเซลบุกี้
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะเราไปดู
เพิ่มความหล่อ
เพิ่มความหล่อด้วยฝามอนซ่านะฮะ
ค่ะ
มอนซ่า F1 นะฮะ ทรง M นะ คันนี้ก็ลงในเล่มเป็นบอลดำให้
ให้ลูกค้านะคะ
นะครับ ฟิล์มก็เป็นฟ้าใสนะ ลูกค้าเลือกฟ้าใสนะ
ค่ะ
คันนี้ลืมบอกว่า FC ที่ไหนฮะเซลกี้
FC ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีนะ อยู่ลูกค้านัดหมายเราไปส่งมอบที่แถวแถวบ่อวิน
พี่แม็กชลบุรี
ครับ ครับผมนะ ฟิล์มฟ้าใสนะ กระจกข้าง กระจกข้างเดิมเป็นสีดำนะสำหรับตัว Active นะ
ค่ะ
ก็ เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือบรอนซ์เงิน
จะเป็นดำแบบนี้เลย
ครับตัดด้วยดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะฮะทำไมเนียนตาอีกแล้วอ่ะ
เดิมๆ
ปกติ Active จะมี
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง
กับเสาอากาศ
กับเสาอากาศนะ เรียบร้อยแล้วนะ เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เราออกแล้ว
อุดทำสี
ค่ะ
อุดทำสีนะ ติดราวหลังคาครับราวหลังคาตัวนี้ใส่เป็นดำเงาให้
เอาเสาในรถให้ดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาหาว่าเราเอาตัว
ของเดิม ของเดิมอยู่ในรถ
อยู่ในรถ
ครับผมนะฮะ
เอามาดูไหม มา
ได้ครับ นี่นะครับ ของเดิม
นี่นะคะเราเอามันออกแล้วจริงๆนะคะ
นะฮะเสาอากาศ นะฮะแต่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาก่อน
<laughs> คันนี้นะคะติดราวหลังคาหลอกนะคะเป็นสีดำเงานะคะแบบนี้เลย
<laughs>
ใช้งานได้จริงไหมคะเซลเส
เอาไปติด rack ไม่ได้ครับมันเป็นพลาสติกนะแล้วก็ติดกาว 3M นะครับ ติดให้สวยให้เนียนเหมือนกับตัวท็อปเฉยๆครับ
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าใช้งานจริงๆไม่ได้นะ
มีลูกค้าถามเข้ามาใน TikTok ว่าเราสามารถติดเป็นราวแท้เลยได้ไหม
ทำได้ครับผมเป็นอลูมิเนียมแท้เลย นะฮะก็ราคาก็จะแรงหน่อยจากปกติไอ้ตัวเนี้ยประมาณ 5,000 กว่าบาท
อ่ะฮะ
ตัวนั้นอยู่ประมาณ 18,000 นะฮะก็จะขึ้นไปประมาณเกือบ 3เท่า
อ่ะฮะ เพราะเราจะใส่แท้เบิกศูนย์ให้
ครับผมแล้วก็คลิปฉลามตัวนี้เจาะรับสัญญาณครับ ก็แท้ศูนย์นะครับเซลกี้
ชัดเลยนะคะวิทยุชัดมาก
ครับ
นี่เลย
ไปกันต่อครับผม ก็ภายนอกแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องมาเพิ่มความหล่อให้กับชุดล้อแม็กและก็ยางครับล้อเดิมเป็นขนาด17นิ้วนะ ลูกค้าบอกว่าขอเปลี่ยนเป็น TE 37นะฮะลูกค้าขอเป็นสีน้ำตาล แบบสติกเกอร์นะครับไม่ใช่เลเซอร์ด้วยตัวนี้เป็นงาน SPP นะครับที่เขาทำออกมาเขาเรียกว่าสีเทียบแท้ของ SPP นะก็3 TE 37ก้านยกนะ น้ำตาลสติกเกอร์ SPP 9 นิ้ว Offset 0นะครับ ยาง Nitto S ญี่ปุ่นนะครับ Nitto S ญี่ปุ่นนะ 420S นะครับ ก็ไซส์265 60 18นะฮะยางแพงมากไซส์นี้ <laughs> ยางตัวนี้นะ Nitto นะฮะ ก็คันนี้โหลดจัดทรงนะฮะคันนี้เราต้องวิ่งไกลถึงนครนายกเลยนะเซลกี้
ใช่แล้วค่ะ
ครับไปที่ร้านไอซ์โชคอัพนครนายกนะครับคันนี้
เพราะว่าลูกค้า request มาว่าขอเป็นโช้คร้านนี้
ใช่ครับลูกค้าต้องการเราก็ต้องไปนะ
เราก็ไม่เคยขัด
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอีกแล้วนะ ก็คันนี้ทรงค่อนข้างเตี้ยนะค่อนข้างเตี้ยเลยครับลูกค้าเลือกเป็นโช้คอัพตัว กระบอกใหญ่เป็นแบบ sub tank ของตัวไอโช้คอัพนะ
อ่ะฮะ
กระบอกใหญ่กระบอกประมาณ 56ถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ อ่ะฮะ
<laughs> ก็จะเป็น sub tank หน้าและหลังนะครับคราวนี้โหลดหน้าอยู่ที่ร้านเขาบอกว่าวัดมาที่ 2.8 นิ้วอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ละร้านวัดไม่เท่ากันนะข้างหน้าเนี่ย 2.8 นิ้วก็ประมาณ 5 นิ้วสอดแน่นๆหน่อยนะฮะ ข้างหลังอยู่ที่3 นิ้วนะฮะก็ประมาณ5 นิ้วสอดเหมือนกันนะก็คือหน้าหลังเนี่ยถ้าวัดจากนิ้วสอดอะแทบจะเท่ากันเลย แต่ว่าร้านบอกว่าข้างหน้า 2.8 นะข้างหลัง 3 นิ้วนะ เราก็เชื่อร้านนะฮะเอาข้อมูลจากทางร้านมาบอกให้นะ
ต้องบอกว่าทุกคันที่เราแจ้ง step อะว่าข้างหน้ากี่นิ้วหลังกี่นิ้วเนี่ย
คือร้านเป็นคนแจ้ง
เราเอามาตรฐานของร้านที่ร้านแจ้งเรามารีวิวนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ละร้านจะวัดไม่เหมือนกันแต่ถามว่าทรงสวยไหมสวยสวยมากครับเตี้ยมากคันนี้นะ
ใช่แล้ว ใช่
หมอบเลยแหละฮะ ทรงนี้นั่ง7คนติดไหมผมว่าไม่ติดสบายๆนะเพราะเราเคยลงเตี้ยกว่านี้นะ
ไม่ติด
สวยๆครับ มาดูข้างหลังหน่อยครับเซลล์ปุกกี้ ข้างหลังมีอะไรให้ดูโช้คหน่อยเพราะร้านนี้เราเพิ่งใส่ครั้งแรก
อ่ะ
นี่นะครับโช้คอัพของไอโช้คอัพ นครนายกนะครับ นี่นะครับก็เป็นกระบอกโช้คสีนี้นะ แล้วก็มีตัว sub tank เกาะอยู่ด้านบนนะฮะแยกจากตัวโช้คนะครับ เพิ่มความหล่อให้กับชุดท่อนะครับตัวนี้จะเป็นท่อท่อนท้ายนะครับ ปลายไทเทเนียมแท้ของพี่เม้งซังนะครับ แบบนี้นะฮะเป็นท่อนท้ายต่อจากพักนะครับ เสียงเดิมนะครับ ส่วนภายในนะครับ เบาะต้องเรียกว่าสวยมากครับ เป็นเบาะเกรดเดียวกับตัวท็อปนะฮะ ดูรายละเอียดของเบาะนะครับมีรูเล็กๆระบายอากาศด้วยนะฮะ เดินด้ายเขียวนะครับ สลับขาวนะครับแบบในตัว RS เลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ปักหัวเบาะ เป็นสัญลักษณ์ RS นะฮะ ตัวนี้เกรดเดียวกันเลยนะฮะเทียบเกรดได้เลยนะฮะภายในของ Active นะฮะ แบบนี้นะครับ แผงข้างประตูเย็บหุ้มหนังให้นะครับ เดินด้ายเขียวนะครับแล้วก็ชุดพรมลูกค้าเลือกเป็นน้ำตาลด้ายครีมนะครับสวยๆเลยครับ คันนี้ไม่ใช่คันแรกนะฮะแต่ว่าเป็นคันแรกที่แปลงแบบตัวท็อปแล้วก็จัดชุดเต็มใช่ไหมเซลล์เมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะก็มีทั้งชุดหน้านะครับ อุดเสาอากาศอุดไฟเลี้ยวข้างนะครับ ราวหลังคาคลิปฉลามกระจกข้างเบาะหนังนะฮะคือคันนี้ทำครบครับ แปลงแบบเนียนๆนะฮะดูไม่รู้ว่าตัวนี้คือ Active นะฮะเซลล์กี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งคันที่รออยู่นะเซลล์กี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
คันนี้ FC ชลบุรีนะครับ ก็ใครที่สนใจแนวแปลงนะครับตัวเริ่มต้นแปลงเป็นตัวท็อปนะครับก็เสมอีซูซุกับเซลบุกี้เนี่ยทำมาเยอะมากนะ ก็ เรียกง่ายว่า
คือ
ทำจนเป็นเรื่องปกติ
เรามีร้านแต่งอยู่ในมือ
ครับ
อยู่แล้ว
นะฮะ ก็ใครสนใจแบบนี้นะก็ติดต่อเซลเสมแล้วก็เซลบุกี้เข้ามาที่ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ลิงก์ LINE link page นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเราเข้ามานะครับวันนี้เสียงค่อนข้างดังนะเซลบุกี้
ใช่แล้วค่ะ
มันติดถนนนะโชว์รูมเราติดถนนเลย
ใช่
นะ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย นะ รถเยอะมากนะครับสนใจแบบนี้ครับติดต่อเราเข้ามานะแล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับนะช่องเสมอีซูซุนะครับ ก็มีรถสวยๆมีคลิป รถสวยๆมาให้ชมตลอดครับสำหรับช่องนี้นะ วันนี้เราสองคนไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม